สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ นายวาริสต้าเดอะไซคลิสครับ จากชิดชมคาเฟ่ครับ วันนี้นะครับ ผม จะมาทำการนะครับ เพาะ บอนกระดาษด่างนะครับ ที่ผมได้ทำการ F มานะครับ จากในเพจนะครับ ด้วย ราคานะครับ เม็ดละ ไข่ละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาทำการเพาะ แล้วก็เรามาลุ้นกันว่า เจ้าบอนกระดาษด่างที่ จะงอกออกมาเนี่ยจะด่างหรือเปล่า ตัวนี้ผมก็ได้ทำการ แช่น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ดินดินปลูกผมก็ได้ผสมไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำมา ลงกระถางกัน ดินปลูกของผมก็เออผมใช้ มันผมไม่มีวัตถุดิบมากครับ ผมมี กากมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าว ผมก็เลย นำ กากมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าว ผสมกัน ก็เดี๋ยวผมเอาใส่ในกระถางเลยครับ แล้วก็ทำหลุมเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่ในกระถางเลย ก็เดี๋ยว ผมนำ วัสดุปลูกโปะข้างๆและข้างบนนิดหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยเป็นหนึ่งต้น ก็ผมจะเพาะต้นหนึ่งครับ ก็ มือใหม่ครับ ผมยังไม่เคยเพาะไข่บอนกระดาษนะครับ ก็ดูจาก YouTube ดูจากอะไรมาเยอะ แต่ก็ ส่วนมากก็จะมีพวกวัสดุปลูกค่อนข้าง เยอะครับหลายตัว แต่ว่า ของเรามีแค่นี้ก็ คิดว่าน่าจะ น่าจะแตกแตก แตกต้นให้เราได้เห็นนะครับ ผมคิดว่านะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหามาก อย่างนี้โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ นี่เดี๋ยวผมจะ ลด ด้วยน้ำยาเร่งรากไปเลยนะครับ เพราะที่ที่ผมเหลือเหลือที่ผสมไว้ ก็ลดไปเลย โอเคลดแล้วยุบนิดนึงเดี๋ยว ผมจะโปะโปะหน้าอีกนิดนึงครับ คอยดูกันนะครับว่า ครั้งแรกกับการเพาะบอนกระดาษด่างของผมไม่รู้จะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยว ทีนี้เสร็จละเดี๋ยว ผมล้างมือแป๊บ แล้วก็เดี๋ยว เราจะนำไปใส่ในถุงนะครับเดี๋ยวผมจะอบไว้ อบไว้ก็ อาจจะสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยว ใส่ถุงเรียบร้อย โอ้ถุงใหญ่มากเลย อุ๊ย เดี๋ยวผมว่าผม วางบนกระถาง วางบนกระถางถาดรองดีกว่า เพื่อจะไม่ให้มันล้มนะครับ ก็เดี๋ยวผมมัดมัดปากถุงเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะอบไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะ ค่อยมาดูเรื่อยๆครับต้องคอยคอยมาดูทุกวัน ดูว่าแต่ละวันจะ มี ความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่หวังว่าคงไม่ตายนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ หาที่วางนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราว ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่จัดวางอีกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ยัง เคลียร์พื้นที่ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวคอยมาชมกัน ว่าการเพาะ เอ่อเมล็ดบอนกระดาษเอ่อเพาะไข่บอนกระดาษด่างครั้งแรกของผมจะเป็นไง คอยมาดูกันครับสวัสดีครับ
วันแรกครับ วันแรกโอ้โหเริ่ม เริ่มแทงออกมาแล้วครับเขียวเขียว เขียวเขียวออกมาแล้วครับ เริ่มแทงหน่อแล้วครับ เอ่อวันนี้ครับก็วันที่สองนะครับกับการ เพาะไข่บอนกระดาษด่างนะครับ อันนี้ผมอบไว้เป็นวันที่สองแล้วนะครับโอ้ก็ ดูเขียวๆแตกขึ้นมาอีกนิดนึงครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ครับวันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับ กับการเพาะ เจ้า ไข่บอนกระดาษนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่านี่ครับมุมนี้ครับมุมนี้ครับชัดครับ โอเค ก็ แตกดีนะครับ แตกดีครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกสักเอ่อ สองสามวันนะครับ เข้าวันที่สี่แล้วนะครับ กับการอบ ก็ดูโตขึ้นเยอะครับ แต่ว่าดู ดูแล้วก็เขียวมาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะ มีติดด่างบ้างหรือเปล่า ครับผมอ๋อวันนี้ก็เข้าวันที่ห้าแล้วนะครับ โอเค ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยว ดูจากต้นแล้วนะครับ เขียวครับ เขียวทั้งคู่รอลุ้นกันต่อไปครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ ตอนนี้ เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับ วันนี้เข้าวันที่เอ่อตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ๋อหกวันผ่านไปแล้วครับ วันนี้วันที่หกแล้วนะครับ ดูก็เริ่มเอ่อ ใบก็เริ่มออกแล้วนะครับ ยังเขียวอยู่ครับ วันที่เจ็ดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายเวลาเดิมครับประมาณ เก้าโมงสี่สิบหกนาที วันนี้ก็วันที่แปดแล้วครับวันนี้ผมเอาเอ่อผมจะเอาออกจากถุงอบแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอามาเลี้ยงเติบโตข้างนอกเอาครับ นี่คือ โอ้ ไม่มีด่างเลยนะครับเขียวนะครับ ลุ้นไปครับรอลุ้นครับ ขอวางแป๊บ ต้นนี้ก็ เหมือนกันครับ ออกเขียวครับ ครับ จะบอนกระดาษ สองต้นนี้นะครับก็ ผมเอาออกจากถุงอบแล้วก็มาเลี้ยงอยู่ข้างนอกตอนนี้ก็เข้าวันที่ สิบสี่แล้วครับผ่านไปสิบสี่วันแล้วครับ ก็ดู โตครับแต่ว่า เขียวแล้วก็ดูแปลกๆดูทรงแปลกๆทรงใบแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่า ใช่บอนกระดาษด่างหรือเปล่า ไม่รู้หรือว่ามันเป็นบอนอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยว เลี้ยงดูไปเรื่อยๆครับ รอลุ้นดูว่า ต่อไปพอใบโตมากกว่านี้แล้ว สภาพใบลักษณะใบจะเป็นยังไงครับ ก็แต่ดูเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็มันต่างจากไอ้เจ้าบอนกระดาษด่างที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สองต้นนี้คือคือโตเร็วมาก บอนกระดาษด่างของผมตัวนี้แบบโห เตี้ยไปเลย เตี้ยไปเลยครับต้นนี้ ครับ